มาที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เลยบอกตัวปักพวกไปบอกว่าไปรับด่วนว่าเขาจะมาอุ้มตัวคนเจ็บ
อืม
ซึ่งเขาโทรไปปลอมบอกว่าปีเป็นปีเคยว่าอีมาเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาล
ครับ
ซึ่งตามชื่อว่าชื่ออะไรก็ไม่บอกชื่อ พอเขาไม่บอกชื่อว่าถ้าไม่บอกชื่อก็ไม่ให้เยี่ยม
อืม
ซึ่งก็เลยโทรปักผัวให้มารับออกเลยค่ะ
ครับ แล้วแต่ละคนก็เลยต้องไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
ค่ะค่ะ
ครับ
รอให้เหตุการณ์สงบแต่ดูเหมือนเหตุการณ์มันยังบานปลายยาวความไป
ครับ
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่จบ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อย่างนี้อยู่หลายคนเลยครับนี่อยู่โบ
ค่ะ
เออ
ติโตก
แล้วเจ้าหน้าที่เองเขาก็ออกข่าวตลอดเวลาว่าเป็น อะไรเป็นนักเลงเกกมาเลเกเรอยู่กลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรเนี่ยข่าวสารที่เจ้าหน้าที่เขาออกมาเนี่ยเขาออกมาทำไม
ก็ มันแบบว่าผักพวกวัยรุ่นมันก็
ครับ
มาอยู่ในช่วงนั้นแหละมันสนุกกันนั้น
อืม
มาอยู่ มารวมกลุ่มช่วยกันนั้น
คือชาว
ลูกเจ้าท่วนยางทั้งเป้ <laughs> ค่ะ
คน ก็มาด้วย ก็บอกมาอย่างนี้ก็มาด้วย
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีการวางแผนอะไรกันมาก่อน
ไม่มีค่ะ
หรือว่ามีคนไปแอบวางแผนให้
ไม่มีครับรับประกันได้เลยครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
อืม
ไม่มีกัน
ผู้ม่านรับประกันเลยว่ามากับใจเลยครับ
อืม คือยืนยันด้วยตัวเองได้เลย
กับอันเอาชีวิตเดิมพันเลยครับว่ามาจากใจเลยครับ
นี่ทางว่ายางไม่มีสักต้นนึงเลยก็ไปนะ
อืมเพราะว่าเป็นรายได้เราใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วกรณีที่มีการ์ดเสียชีวิตที่แยกบ้านตูนเนี่ยคือยังไง เหตุการณ์ที่เราทราบกันในฐานะที่เป็น
การนี้มายุ่งเทปเร็วค่ะมายุ่งเทปเร็วต้นเขายิงกันที่บ้านตูนนั่นค่ะ
ผู้ชุมนุมในจังหวัดครับ ไม่ทราบแล้ว
ค่ะไม่ทราบ
คุณทิพย์ทราบไหม
ไม่ทราบค่ะมาอยู่แค่นี้เลยค่ะ
มาอยู่กรุงเทพแล้ว
ค่ะ
แล้วตรงนั้นเขาก็มีการว่ากันไป
ค่ะ
แล้วเรื่องราวที่คุยกันในที่ชุมนุมว่าคุยกันยังไงครับ พอรู้ไหมคุณสมเกียรติ
ไม่ครับ
คือจะไม่รู้ตรงนี้แล้วตอนนี้ก็มายื่นเรื่องที่สภาทนายความกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะทำอะไรกันต่อครับ
ไปที่ไหนก็น้องกวางไม่ใครรู้ โซโปโชตรงไหนกันนี่ก็ไม่รู้ค่ะเราไปโชว์ค่ะ
สปช ปปช
ปปชครับ
ค่ะ
ไปยื่นที่ปปช
ค่ะ
ครับ
จะไปผู้ตรวจการแผ่นดินด้วยไหม
ค่ะ
ไปคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนด้วยไหม ฮะ
ค่ะนั่นแหละ
แต่นายแนะนำให้ไปที่ปปชเหมือนกันครับ
อืม
ที่สิทธิมนุษย์ไอ้นั่นกันเขา
ก็ไม่ใช่ตั้ม
ทำ
ไม่ไก่โต้กับแต่ว่าคุณกว่าไม่
ให้คุณกวาพาไปค่ะ
ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยก็แต่ว่านี่ถ้าคุณกว่าไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยก็ผมก็
ครับ
เจ็บเปล่า
จะต้อง
เจ็บตัว
เลยครับ
เจ็บหนักอยู่
เปล่าๆเลย
กับเจ็บเปล่าๆเลยครับตกกินเปล่าเลยครับ
ค่ะ
แต่นี้ความเป็นธรรมที่เราคาดหวังที่มันจะเป็นไปหลังจากวันนี้เนี่ย คาดหวังยังไงครับ
ผมว่าคิดว่าแต่ว่าตาสำเร็จอันก็ได้มีหลายคนออกมา
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต่อสู้ได้มาก็ความเป็นธรรมแล้วครับอย่างอีกหลายคนเลยครับ
คือขอให้ราคายางขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ความเป็นธรรมที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็จะต้องได้รับ
ผลสำเร็จได้รับผลสำเร็จก็ได้มีคนอื่นมา
อืม
อืม
ก้าวมาอ่านแล้วครับ
อืม
เพราะอย่างหลายคนที่ว่าต้องการให้เขาไปช่วย ที่เขา
งั้นวันนี้ก็ยังต้องการให้ไปช่วยอยู่
ครับต้องการให้ไปช่วยอย่างอีกหลายคนเลยครับ
ถ้าไปร้องเรียนที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ย จะแจ้งรายชื่อเขาทราบไหมว่ามีใครอีกบ้างที่ยังหนีอยู่
ก็
แล้วยังไม่
ไม่ รู้
ไม่ใช่
สบายใจ
กันค่ะ
คนบ้านเดียวกันค่ะแบบว่าอยู่แบบว่าคนอำเภอกันนั่นค่ะคนตำบลกันบางทีเห็นมาอยู่กัน
อยู่คนแดงเป็นปีกับ
ไม่รู้จักกัน
ค่ะ
ไม่รู้จักกันครับ
คือแต่ละคนที่มาก็เห็นว่าเดือดร้อนแล้วก็นัดหมายก็มาเลย
มาโดยไม่ได้นัดหมายกันเลยมาก็ว่า
ค่ะ คนตำบลกัน
มันก็เป็นข้อยืนยันว่าเราก็ไม่ได้มีแกนนำอะไร
ค่ะ
ครับไม่มีครับอ่านรับประกันเลยครับว่าไม่มีแกนนำครับ
งั้น เวลารัฐบาลเขาให้ข่าวว่ามีการจัดตั้งมีการรับงบ อะไรกันมาสำหรับการเคลื่อนไหว แล้วก็มีการจัดตั้งโดยนักการเมืองโดยสสทำให้ชุมนุมไม่เลิกเนี่ย ตรงนี้จะตอบว่ายังไงครับ
ต่อไปต้องให้รัฐบาลมารับรองว่าราคายางขึ้นเน ม็อบก็สลายค่ะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับคนที่มาชี้นำมาทั้งสิ้น
ค่ะไม่เกี่ยวค่ะ
คือประชาชนต้องการแค่นี้แหละคือมารับรองราคาให้เรียบร้อย
ค่ะ
ต้องการนั้นอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ที่ออกข่าวเป็นเรื่องเกมการเมืองคือไม่จริงทั้งหมด
ไม่
ไม่จริงครับ
ไม่จริงค่ะไม่
จริงค่ะ
ก็ไอ้รัฐบาลยื่นมือเข้าไรอันราคายางเลยก็
จริงไม่จริงค่ะ
สลายหมดไม่เลยครับ ผมมันรับประกันเลยครับ
รับประกันเลย
ครับว่าจะไล่ได้เลยครับก็ว่าไอ้ได้ราคายางที่ต้องการตามราคาเจ้าด้วนต้องการครับ
พี่น้องที่ยังชุมนุมอยู่ที่แยกชะอวดนี่เขามี ขั้นตอนกันยังไงไหมครับพอสืบทราบกันไหมเดี๋ยวนี้ ว่าวันนี้เขาชุมนุมกันอยู่ที่ชะอวดเนี่ย ชุมนุมที่สุราษฎร์ใช่ไหม
ค่ะ
เราลุ้นไหมว่าให้รัฐบาลมา
รุ่นค่ะหนังค่ะ
ลุ้น นั่งลุ้นอยู่
ค่ะหนังรุ่นอยู่ค่ะ
เราคิดว่าจะได้ไหม
คิดว่าจะได้แต่ถ้ารัฐบาลยินยอมให้ใจคนตายนั้น สักนิดก็ยังดี
ถ้าไม่ได้นะคิดว่าการชุมนุมจะสลายไหมครับ
ค่ะ ไม่สลายค่ะ
ไม่สลายครับ
แต่ประชาชนก็เดือดร้อน
เราไม่มีใครค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
กับก็ไม่ละลายแต่ว่าไม่ได้ตามต้องการครับตามเป้าหมายจุดประสงค์ที่ ชาวสวนยางต้องการนั้นก็ไม่ละลายครับ
ทีนี้ชาวสวนยางคิดยังไงกับพี่น้องประชาชนที่ต้องเดินทาง ผ่านไปผ่านมาแล้วไปไม่ได้ คิดกันยังไงครับหรือไม่ได้คิด็
ก แนะนำให้ว่าเมื่อเราเคยไปมามันมีจะมีเส้นทางลัดมีเส้นทางก็จะแนะนำให้แล้วครับแต่ว่าคนที่ใจเส้นทางนั้นก็จะแนะนำให้
เขาจะแนะนำกัน
ครับจะแนะนำให้ครับ
คนที่เดินทางก็จะแนะนำกันอยู่
กับ
ค่ะ
ว่าต้องไปเส้นไหนเส้นไหน
คนแนะนำให้ครับเขาบริการเต็มที่เลยจะมีคนก็จะจัดให้เลยว่าไปเส้นทางนั้นเวียนนั้น เวียนนั้นไปอันไปอันพอถึงมบได้ก็จะแนะนำให้มีคนแนะนำให้กับเส้นทางการใช้เส้นทาง
แต่นี่มีคำสั่งบางคำสั่งบอกว่าพี่น้องที่ชุมนุมปิดถนนจะต้องจัดการอย่างรวดเร็วไม่ให้มีการปิดถนนถ้ามีการปิดถนนจะต้องให้ผู้ว่ารับผิดชอบต้องให้ตำรวจรับผิดชอบเนี่ย ต้องคำสั่งพวกนี้หรือเปล่าครับทำให้เขาต้องมา
ค่ะ
สลายพวกเราอย่างรุนแรง
ค่ะนั่นแหละคำสั่งผู้ว่าที่จังหวัดนครนั่นค่ะ คำสั่งผู้ว่า
แล้วพวกเรามีใคร
ถ้าผู้ว่าไม่สั่งไปก็ นายก็ไม่ไปสไลด์บ๊อบหรอกค่ะ เพราะเกิดจากผู้ว่าคนเดียวค่ะ
เพราะว่าไปสั่งตามนั้นก็เลยเกิดเรื่อง
ค่ะ ค่ะเลยเกิดเรื่องค่ะ
ถ้าผู้ว่าไม่สั่งตามนั้นก็จะไม่เกิดเรื่อง
ก็ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ทีนี้สิ่งที่มีการชุมนุมอยู่ในเวลานี้เนี่ยคิดว่าที่สุราษฎร์ที่นครใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกหลายที่ที่มีการชุมนุมแต่ว่าทางอีสานทางเหนือเนี่ยเขาไม่ชุมนุมเลยเนี่ยมีคิดน้อยใจอะไรไหมว่าทำไมเขาไม่ออกมาช่วยกันชุมนุมให้ฮะ
เขาก็มีเขาพร้อมเร็วราคาข้าวเขาก็รัฐบาลขึ้นให้แล้วแต่ราคายางทำไมรัฐบาลไม่ขึ้นให้อะคะ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ทางคนที่อีสานทางเหนือเขาก็ปลูกยางเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
แต่คนที่ปลูกยางเหมือนกันไม่ออกมาชุมนุมช่วยกันเนี่ย คือถามใจเท่านั้นเองว่าน้อยใจไหม
หน่อยใจค่ะ
น้อยใจว่าทำไมไม่ช่วยกัน
ค่ะ
คุณทิพย์เหรอครับ
รัฐ
ค่ะน้อยใจค่ะ
แล้วจะบอกเขายังไงว่า ในเมื่อถ้าราคาขึ้นก็ได้ด้วยกันอ่ะเออ แต่ทำไมไม่ออกมาช่วยกันชุมนุมอ่ะเออจะบอกเขายังไง
บอก
อยากจะบอกเขายังไงครับคนเหนือคนอีสาน
อยากให้ชาวสวนออกมาช่วยกันครับเพื่อได้ราคายางรัวได้ไม่ใช่ได้คนเดียวครับราคายางได้กัน
อืม
ตัวตัวเลยครับ
ครับทุกคนก็ได้ร่วมกันแต่เขาบอกเขาจะให้เวลารัฐบาลเนี่ยประมาณ15วัน
ครับได้รวมกัน
ถ้า15วันมีทางออกที่ดีเขาก็จะไม่ชุมนุม
ครับ
แต่ว่าทางใต้ชุมนุมไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็เหลื่อมกันน่ะใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คนหนึ่งบอกว่าชุมนุมไม่เลิกอีกคนหนึ่งบอกว่าให้รัฐบาลมีเวลาในการแก้ปัญหาแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ความไม่พร้อมเพรียงกันตรงเนี้ย
บางทีก็กลัวก็ได้ครับบางทีก็กลัวมีปัญหาบานปลายกว่ามีปัญหากับครอบครัวอะไรแบบนี้มีก็กลัวบางทีครับ
คิดยังไง อืม แล้วทำไมทางใต้ไม่กลัว
<laughs> ทาง
เพราะอะไรครับ
ใต้ ทางใจใจสู้
ก็กลัวมีก็กลัวเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่กลัวกลัวเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มาข้อราคายางอย่างเดียวแต่ถือว่าไม่อันได้ครับ
คือไม่ได้คิดอะไรเยอะไปกว่านั้น
ครับไม่คิดได้มากกว่านั้นครับ
อืม คือทางที่อื่นเขาก็คิดอาจจะกลัวแล้วก็ไม่ได้ออกมา
กับก็กลัวครับบางที
แต่ทางใต้ไม่ได้คิดเยอะ
กับไม่คิดมาก
คือว่าถ้าไม่ได้ราคาก็ต้องออกมาร่วมกัน
กับ
แล้วก็ออกมาเลย
กับ
ผลที่ตามมาที่เหลือยังไม่รู้
ไม่รู้ว่าได้เกิดวันข้างหน้าไม่รู้
อืม อืมคิดว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไหมคนภาคใต้
ค่ะค่ะค่ะ
ตรามาคีกันดีครับ
สามัคคีกันดี
สามัคคี
ถ้าเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคตะวันออกยัง จะบอกเข้าใจไม่ถึงไหมหรือว่า
ก็ประมาณนั้นครับ
ยังใจไม่ถึง
กับ
ถ้าบอกได้จะบอกเขายังไง
บอกให้ใจสู้กัน
เออ
ให้เหมือนคนตาย
ออกมาช่วยกันหน่อย
ค่ะออกมาช่วยให้เหมือนคนตายกัน <laughs> ราคายางจะได้ขึ้นมั้ง
ครับนายกต้องมาคุยเองไหม
ช่วงตัวเต้นมาก็ได้ครับไอ้ช่วงตัวเต้นมาเจรจาก็ได้ครับไอ้
ถ้า
อืม
รับปากว่ากี่วันกี่วันได้เป็นนี้ก็
อืม
แต่วันก่อนก็เคยช่วงตัวเต้นมาเมื่อนี้ครับก็ทำไม่ได้แล้ว
คุณสุพร อัฏฐาวงศ์เคยไปเจรจาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ ไม่ได้ตามที่ตกลงก็ เพื่อเจรจาคนก่อนก็เผื่อไอ้ละลายม็อบอย่างเดียวก็ มา
ไม่ได้คิดถึงเรื่องราคาเลยถ้าวันนี้ก็ให้ราคา92บาทสลายไหม
ก็ไม่ยอมเลยแล้วถ้าประชาชนไม่ยอมแล้วครับ
ก็ประชาชนส่วนมากไม่ยอมแล้วค่ะเพราะก็ไปรอยยีแล้วค่ะ
อืม อืม
ไม่ยอมกันแล้ว
มันก็เลยกลายเป็นชักเขย่อกันไปว่าถ้า120ไม่ได้92ก็ไม่ได้ ก็เจรจาต่อรองกันไป
ค่ะ
แต่ประชาชนที่เขาต้องเดินทางต้องอะไรที่ได้รับความเดือดร้อน
เพราะที่ได้ที่ไม่ยอมมันเพราะเกิดเจ็บตายเกิดเจ็บเกิดตายกันนั่นค่ะที่ประชาชนไม่ยอมแล้วค่ะ
ตอนนี้มันบานปลายแล้ว
ค่ะ
คิดว่ารัฐบาลเองจะต้องลงมาหนึ่งประกันราคา
ค่ะ
สองมาเยียวยากับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
ค่ะค่ะ
แล้วประชาชนด้วยกันที่ ไปไหนไม่สะดวก ต้องให้รัฐบาลรับผิดชอบหรือผู้ชุมนุมรับผิดชอบ
ให้
ให้
<laughs> ให้รัฐบาล
ให้รัฐบาล
รัฐบาลรับผิด
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
ชอบครับ
ค่ะ
เพราะรับปากแล้วไม่ปฏิบัติอย่างนั้น
เดิน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คิดว่าวันนี้รัฐบาลเขาจะเข้าใจประเด็นที่ร้องเรียนไหมครับ
ผมว่าเข้าใจครับ
เข้าใจ
ครับ ถ้าแก
แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้
ผมก็ไม่ทราบกันว่าสาเหตุอะไร
ถ้ารัฐ
ว่าเรื่องการเมืองผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมไม่ทราบกันแต่ถ้าเขาแก้ปัญหาให้ตกจุด ก็แก้ได้ครับแต่เขาไม่ แก้ให้ครับ
นอกเหนือจากเรื่องกรีดยางแล้วมีรายได้อย่างอื่นไหมครับ
ทำงานก่อสร้างในปานนั้นเดียว
รับจ้างตัวไปครับ
รับจ้างทั่วไป
ครับ
ค่ะ
ราคาในการรับจ้างทั่วไปกับการกรีดยางนี่อะไรรายได้ดีกว่ากัน
นี่ตอนนี้รับจ้าง ทำรับจ้างก่อสร้างยังได้ดีว่ากรีดยางเลยนะคะ
ตอนนี้
ค่ะแต่ว่าถ้าว่าจ้างราคาดีก่อสร้างก็ได้ดีค่ะ
มันกระทบไปเม็ดเลยครับว่าถ้าราคายางตกต่ำมันก็กระทบไป
ทั้งภาคเลย
กับกระทบเม็ดเลยครับ
ค่ะ
แสดงว่าราคายางนี่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของทางภาคใต้เลย
กับ
ค่ะ
ถ้าราคายางดีเศรษฐกิจก็จะ
ดีครับกับเศรษฐกิจ
ดีหมด
ค่ะ
อื่นจะดีไหมครับ
แต่ถ้าราคาไม่ดีก็ราคาไม่ดีเลย
กับไอ้อื่นก็จะตกต่ำเหมือนกันครับ
ค่ะ
รู้สึกร้านค้าก็บอกใช่ไหมครับคุณทิพย์ที่ตอนมาชุมนุมกันเนี่ย ทราบข่าวจากร้านค้าใช่ไหม
ค่ะ
ร้านค้าเขาบอกยังไงครับ
ว่าหมู่โลนึงเวอได้ยาง5 โลได้หมู่โลงแล้วจับอยู่เวอ
อืม ไปไม่ไหวแน่
ไปไม่ไหว
เงินที่ได้มาปกติตอนกรีดยางนี่ได้เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึ่งก็ยางก็ได้กรีดไม่ว่าถ้าฝนตกก็ได้กรีดไม่กี่วันหรอกค่ะ
ครับ
ถึงถ้าว่าแดดออกมากยางไม่ออกก็ต้องหยุดกรีดแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งได้ถึง5,000ไหมหรือ
บางเดือนถ้าว่า5,000
5,000 กว่า
5,000บางเดือนก็ไม่ถึงค่ะถ้าฝนตกก็ไม่ถึงแล้วค่ะ
ครับ แต่เฉพาะราคาค่ากรีดยางเนี่ยดูแลครอบครัวได้
ดูแลได้ถ้าว่าเศรษฐกิจดีถ้ายางดีได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดยางไม่ดีนี่ไปหมดเลยไปก่อสร้างก็ได้เป็นบางครั้ง
ไปหมดเลยค่ะ ค่ะก่อสร้างถ้าว่ายางราคาดีก่อสร้างก็มีเยอะค่ะ ถ้าว่ายางราคาถูกก่อสร้างก็ไม่ค่อยมีค่ะ
แต่นี่รัฐบาลเขาบอกว่าราคาตลาดโลกมัน ราคามันตกอ่ะจะขึ้นราคาให้ ยางอย่างเดียว มันก็จะทำให้ไม่เป็นธรรม กับคนอื่นๆเขาเนี่ย จะบอกรัฐบาลยังไงครับ
บอกรัฐบาลว่า ช่วยเหลือคนตายค่ะ
อืม
ให้มาช่วยเหลือให้มารับคำร้องเรียนที่ว่าชาวบ้านชาวใต้ก็ร้องไปค่ะ
ถ้าเขาบอกว่าต้อง ยังไม่ช่วยหรอกต้องเลือกคนพรรคเขาก่อนแล้วเขาถึงจะมาช่วย จะว่าไง
เขารักคนเหนือมากกว่าคนใต้นะ
เราคนใต้ไม่ได้เลือกโก้ได้เป็นในร่างที่
อืม
<laughs> น่าจะประมาณนั้นนะ
มีคำพูดนี้เข้ามาที่ในหมู่ พวกเราที่ชุมนุมไหมว่าเขาดูแลแต่คนอื่นไม่ดูแลคนใต้
มีพูดกันมาค่ะ
พูดมากเลย
ค่ะ เพราะ
พูดในเชิงน้อยใจหรือว่าเชิง
ค่ะเชิงน้อยใจค่ะ
อืม ว่าเราเป็นคนชั้นสอง
<laughs> เพราะ ค่ะ
อืม
รัฐบาลไม่เยียวยาเลยค่ะ
อืม มีความคิดจะมาทำเนียบกันไหม
ก็ยังคิดไม่ถึงที่ครับตอนนั้นยัง
อย่างเลยตอนนี้แค่ให้ได้รับความเป็นธรรมก็
กับก็ความเป็นธรรมอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
อืม
ต้องการความเป็นธรรมอย่างเดียวความที่ถูกต้องกับ
แล้วคนที่อยู่ในชะอวดตอนนี้เนี่ยเขาท้อกันหรือยังครับว่าเดี๋ยวเราต้องเลิกกลับบ้าน
ไม่ต่อกับ
ยังไม่
อืม
<laughs> ไม่ต่อตามใจบันเรือไม่ต่อครับ
โทร
อืม
ถ้าไม่ได้ราคาอย่างที่ต้องการไม่ต่อครับ
มีลูกหรือยังครับมีลูกมีครอบครัว
ไม่มีดีครับ
ยังเป็นโสดอยู่
ครับ
ค่ะ
อยู่กับแม่สองคนค่ะ
ครับและทางนี้ล่ะครับมี
มีนะค่ะ
แล้วแฟนทำอะไรครับ
ทำสวนกันค่ะ
ทำสวนยาง
ค่ะ
เป็นเจ้าของสวนหรือกรีดยาง
กรีดยาง
กรีดยางเหมือนกัน
ค่ะ
ทางนี้ล่ะครับ
นี่ก็เหมือนกันค่ะ
อาชีพอื่นไม่มี
ค่ะไม่มีมีก็อาชีพอื่นตัดกรีดยางเสร็จก็รับจ้างก่อสร้างค่ะ
อืม
ทำงานก่อสร้างเลี้ยงลูก
อืม
ซึ่งน้องก็อยู่กับแม่สองคนค่ะแม่อายุ76 ปีแล้วตอนนี้
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังแอบอยู่ไม่กล้าลงมาบ้าน
ยังอยู่ข้างบน
ตาม ค่ะบอกว่าลูกลงลูกกลับบ้านเท่าใดบอกว่ายังไม่แน่นอน แม่ได้กลับบ้านวันไหนวะ <laughs> ซึ่งบอกว่าอยู่ไปก่อนเดี๋ยว
ครับ เวลาเราเจอตำรวจเนี่ย รู้สึกยังไงรู้สึก
กลัวค่ะกลัวค่ะกลัวตำรวจ
กลัวใช่ไหม ไม่เป็นมิตรเลย
ค่ะไม่เป็นมิตรเลย
เขาจะมาดูแลให้ความปลอดภัยเนี่ยไหม
กลัวค่ะกลัวกลัวมาก
ตอนที่ชุมนุมกันอยู่นั้นเห็นว่ามีตำรวจเขาขับรถเข้ามาในพื้นที่ชุมนุมด้วยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ค้างคืนอยู่ไหมครับหรือว่า
ไม่อยู่
ข้างคืนกลางคืนกลางคืนข้างบ้านค่ะเป็นตำรวจเป็นส่งเลยว่านายค่ะไปนอนที่ในวัดไปพักในวัดที่โรงเรียนค่ะ
อืม อืม
ไปพักมากเลยค่ะ ไปพัก
ประชาชนเขาจะไป สู้กับตำรวจหรือว่าจะไปคุยกับตำรวจให้เขาเลิกมา ยุ่งเกี่ยวกับประชาชนเนี่ยมีตัวแทนไปคุยกับเขาบ้างไหมหรือยังไง
ไม่มีค่ะไม่มี
ก็ใจคนละยุดว่ากว่าตำรวจไปเรื่อยได้ก็ประชาชนก็ไม่ใกล้ครับ
ไม่ใกล้
อืม
ไม่ใกล้ไอ้เมื่อไหร่ยีถือก้าวก็ประชาชนไม่ใกล้ครับ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับเมื่อไหร่ปล่อยไปเจอ